เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนจะตายแล้วเฮ้ยอย่าไปแล้วเฮ้ย ไปเอาจะลงไปเอายังไงวะเนี่ยโอ้จมลึกด้วย เออ
จะเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ย ข้าเป็นใครเนี่ย
ข้าคือเทพรักษ์ดูแลพื้นป่าพื้นนี้
ผมทำที่รถน้ำตกตกลงไปในบ่อน้ำ
น่าสงสารจริงนะเจ้าเนี่ยงั้นข้าช่วยเจ้าเอง โอ้ โอเทพสามตาแล้วมันโดนใจโอเทพสามตาแล้วมันโดนใจโอเทพสามตาแล้วมันโดนใจลุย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 แปะแปะลุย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 แปะแปะ
เฮ้ย ไม่ใช่ท่าน
เอางี้ข้าช่วยเจ้าจริงๆแล้วนะ มาโอม อืม
หุย
ชุดสายยางรดน้ำ TOYOX พร้อมหัวฉีดปรับแรงดันรุ่นโตโยฟิตไม่บิดพันกันจะดึงมาใช้ก็สะดวกจะม้วนเก็บก็สบายที่สำคัญนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
ของดี แต่ไม่ใช่ของผม
เอางั้นรอแป๊บหนึ่งโอมอืม ชุดสายยางรดน้ำ Atlantis Auto Step นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเป็นสายยางที่ม้วนเก็บอัตโนมัติเพียงแค่เหยียบเบาๆและไม่ต้องก้มให้ปวดหลังและสายยางสามารถม้วนเก็บได้เร็วถึงสองวินาทีพร้อมหัวฉีดที่ปรับรูปแบบได้ถึงห้ารูปแบบและปรับความแรงน้ำได้อีกด้วย
ของดี
อ่า
แต่ไม่ใช่ของผมครับท่าน
อ้าว
ขอของของผมได้ไหม
ได้งั้นเดี๋ยวข้าหาอันใหม่มาให้นะ โอ้ อันนี้ใช่ของเจ้าหรือเปล่า
อันนี้ของผมครับท่าน
เจ้านี่เป็นคนที่ซื่อสัตย์มากๆเลยเนี่ยการที่ข้าเอาของดีๆมาเนี่ยเพื่อเป็นการลองใจแต่เจ้าเป็นคนซื่อสัตย์แบบนี้เนี่ย ข้าขอยกทั้งหมดนี้กับเจ้าเลย
ท่านผมขอบคุณท่านมากญี่ปุ่นญี่ปุ่นของเมียผมแม่
งั้นข้าไปก่อนนะ
เฮ้ย
เฮ้ยตะวันนั่งทำอะไรวะเอ้ย
ไปไหนมาใจ
โอ้โหหาที่ร่มมานั่งกินลาบมาดิกินด้วยกันเปล่า
นั่ง นั่งก่อนนั่งก่อน้นี่
เอ ยเพื่อน เป็นไง
นี่ข้าทำที่รถน้ำตกน้ำ แต่ท่านเทพารักษ์มางมช่วยข้าแถมได้มาทั้งสองอันนี่
เฮ้ย
ขอเทพารักษ์ ให้
อืม อย่างนี้เราก็ต้องทำตกน้ำบ้างกันแหละ โอ้ยตกน้ำไปแล้ว <laughs> เสียใจจังเลยตกไปแล้วอยู่ไหนเนี่ยรีบมาตกน้ำไปแล้วเอ้ยโอ้ อันนี้เทพรักษ์ใช่ไหมเนี่ย
เจ้าคนนี้เป็นอะไรไม่อีกล่ะ
ข้าทำกระบวยน้ำตกลงไป
อีกแล้วเหรอ
ตรงนี้เลยใกล้ๆ
เฮ้ยหาก็ได้ก็ได้ก็ได้งั้นรอแป๊บหนึ่งข้าจะงมขึ้นมาให้เจ้าเลือกทีเดียวแล้วกันนะโอ้
โอ้โห
จะว่ามาว่าไหนคือของเจ้าอ่ะ
คงค่าหมดเลยอันเนี้ยตกเมื่อวานอันเนี้ยตกวันซืนอันเนี้ยตกเมื่อตะกี้เนี่ย
เจ้าแน่ใจนะ
แน่ใจสิครับท่าน
เจ้าโกหก สองสายยางเนี่ยข้ามันลองใจเจ้าเฉยของเจ้าจะเคียนนี้ต่างหาก
โหท่าน ของดีๆเนี่ยให้ข้าใช้บ้างไม่ได้หรือยังไง
ข้าไม่ช่วยคนโกหกอย่างเจ้าหรอกเขามีขายทั่วประเทศอ่ะ ในโฮมโปรก็มี ถ้าเจ้าอยากได้เจ้าก็ไปซื้อเองสิ ไปก่อนละ
โอ้หายหมดเลยโอ้ลาบก็หายด้วยโอ้ยตรงคำมันเพยเป๊ะโลภมากลาบหายโอ้ยสวยจริงๆสวยจริงๆมาก่อนโอ้ยเทพรักษ์กลับมาก่อน
สายยางต้อง TOYOX และ Atlantis Auto Step by TTT Corporation หาซื้อได้แล้วทั่วประเทศนะจ๊ะ ของเขาดี